ทำไมวะกูกู ทำไมเย็น เน่าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าหวดกับพี่แดงเนี่ยเดี๋ยวหนักไปไหนใจเย็นขอร้อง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 
นี่ค่ะพี่กอฟคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายคลิปนี้เอาไว้คือจังหวะนั้นเนี่ยกู้ภัยชุดเนี้ยเซตเนี้ยเขาเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลคนเจ็บอยู่แล้วจู่ๆปรากฏว่าโอ้โหโดนวัยรุ่นยกพวกมาคือกู้ภัยโดนต่อยไปเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จสามคนนะคะกู้ภัยโดนลูกหลงเพราะว่าเข้าไปห้ามเข้าไปห้ามเหตุการณ์ที่มีการชุลมุนอยู่ปรากฏว่ากู้ภัยโดนต่อยไปด้วยสามคนแล้วมีกู้ภัยคนนึงคุณผู้ชมโดนต่อยจนฟันมันเคลื่อนไปเลยอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาในซอยพัฒนาการสามสิบแปดเขตสวนหลวงกทมทีนี้เรามีวงจร